ฮัลโหลว่าไงน้ำตาล
พี่เสาร์อาทิตย์เนี้ยฉันจะไปบ้านนะพี่ แล้วจะมีเพื่อนที่ทำงานไปด้วย3 คนค่ะ
อ๋อ ได้ได้มาอาทิตย์นี้ใช่ไหม
ใช่พี่ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ได้เลยแล้วเจอกันนะ
ค่ะ
พี่เนินพี่จอย เดี๋ยวอาทิตย์นี้น้ำตาลน่ะจะมาบ้าน จะพาเพื่อนมาอีก3 คน ยังไงรบกวนเตรียมเครื่องดื่มมาให้ด้วยนะจ๊ะ
ได้ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
เร็วๆ ถึงบ้านฉันแล้วนะ ตามสบายนะทุกคน
ตานี่บ้านเธอสวยจัง นี่ระดับคนรวยเลยนะเนี่ย
นั่นดิ นี่ไม่คิดเลยเนี่ยว่าจะมีบ้านแล้วก็ที่กว้างขนาดเนี้ย นี่ แล้วเมื่อไหร่อ่ะจะหันมามองฉันบ้างล่ะจ๊ะน้ำตาล
บ้า ฉันน่ะรักเดียวใจเดียวจ้ะ
แหม
น้ำตาลแล้วนี่ใครดูแลบ้านให้อ่ะ
อ๋อ พี่สาวของเราเอง นางเป็นคนรักธรรมชาติ เขาก็เลยเนรมิตบ้านหลังนี้ขึ้นมา
แล้วนี่พี่สาวน้ำตาลอยู่ไหนอ่ะ
ก็คงจะทำสวนอยู่ตรงนู้นน่ะ ไปนั่งรับลมเล่นตรงศาลาตรงนู้นก็ได้นะ
งั้นฉันขอนั่งตรงนั้นก่อนนะ
ก็ได้ ชิดล่ะ สนใจจะไปนั่งรับลมเล่นกับฉันไหมคะ
โอ้ยอิดเว้ย
ไปไหม มาเลยจ้า
อย่างนี้แหละที่ฉันฟัง สวยมาก
นี่ เป็นเพื่อนของน้ำตาลใช่ไหม
ครับ
เอะแต่หน้าเราอ่ะคุ้นๆนะ เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน แต่ก็ช่างเหอะ ร้อนไหมอ่ะ เอาหมวกไหม อ่ะ พี่ให้
ขอบคุณครับพี่
ไป เราเข้าบ้านกันดีกว่า มาเร็ว
เฮ้ย เป็นไรวะนั่งยิ้มคนเดียวด้วย
ตื่นกันแล้วเหรอ
ครับพี่
เป็นยังไงบ้าง อากาศดีไหม
โอ้ดีมากเลยพี่
อากาศดีมากค่ะ
แล้วชิดล่ะ เป็นยังไงบ้าง
ดีครับพี่
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไม่กวนแล้วนะ ตามสบายเลยล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าสวนกันนะ
ครับ โอเคครับพี่ เฮ้ยชิด เดี๋ยวนี้แกเป็นอะไรไปวะ แปลกๆไปนะเนี่ย ทำท่าอย่างกับคนมีความรัก นี่ หรือแกแอบไปรักใครมาแล้วไม่บอกปะเนี่ย
เชื่อเรื่องรักแรกพบเปล่าวะ
ใครคิดเรื่องรักแรกพบสมัยนี้ไม่มีหรอกเลิกคิด
ใช่ หรือว่าแกเนี่ยไปเจอมา
ใช่ ฉันเจอคนที่ใช่วะ
ใคร
เราคิดว่าพี่ตุ๊กคือรักแรกพบของเรา
ฮะ เฮ้ยนี่แกจะบ้าเหรอ พี่ตุ๊กเขาอายุห่างกับแกตั้ง10 ปีเลยนะเว้ย
ใช่ใช่นายจะบ้าหรือเปล่า
จะอายุเยอะอายุน้อย รักกันไม่ได้เลยไงวะ ใครห้ามอ่ะ
โอ้ใจเย็นๆก่อนเว้ย มันไม่มีใครห้ามหรอก แล้วมันก็ไม่ผิดด้วย
พี่ตุ๊กครับให้ผมช่วยไหมครับ
หยิบหม้อมาเลยจ้ะ
ครับพี่ตุ๊กครับ ผมมีอะไรจะถามหน่อยครับพี่
ว่าไงจ๊ะ ว่าเลย
พี่คิดว่า ถ้าคนสองคนจะรักกันน่ะมันเกี่ยวที่อายุไหมครับ
ในความรู้สึกพี่นะ มันไม่เกี่ยวนะ ถ้าเราเจอคนที่ใช่
ใช่เหรอพี่ แล้ว ถ้ามีคนที่อายุน้อยกว่าพี่ มาชอบพี่พี่จะคิดยังไงครับ
ไม่มีหรอกพี่อะแก่แล้ว ใครจะมาชอบพี่
ก็ผมไงครับ
อะไรอ่ะ ชิดชอบพี่ตุ๊ก แล้วน้ำตาลน่ะ
น้ำตาล เราคิดกับเธอแค่เพื่อนจริงๆนะ
ไม่จริงอ่ะ พี่ตุ๊กฉันเกลียดพี่
น้ำตาล
น้ำตาลแกร้องไห้ทำไมวะ
ฉันรับไม่ได้อ่ะ ที่พี่ชิดชอบพี่ตุ๊กอ่ะ
ฉันเกลียดพี่ตุ๊ก
นี่แกจะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะเว้ย เอาจริงๆแล้วอ่ะแกก็คิดไปเองเหมือนกันว่าชิดอ่ะมันชอบแก ชิดมันไม่เคยบอกเลยนะเว้ยว่ามันชอบแก
นั่นสิแกจะด่าพี่แกก็ไม่ได้นะพี่ตุ๊กเขาจะเสียใจแค่ไหนแกไปขอโทษพี่เขาเลยนะ โอ๊ย ไม่เข้าข้างฉันเลยเหรอนี่ฉันเพื่อนพวกแกนะ แต่พี่ตุ๊กเป็นพี่แกนะเว้ยแกไม่รู้จักพี่แกเหรอ
ใช่นั่นพี่แกนะเว้ย
พี่โต๊ก หนูขอโทษนะคะพี่ ที่หนูว่าพี่ไปเมื่อกี้เนี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกน้ำตาล เราสองคนเป็นพี่น้องกันนะ พี่ยังไม่เคยโกรธน้ำตาลเลย และพี่ ก็ไม่ได้คิดอะไรกับชิดเลยน้ำตาลสบายใจได้
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่ จริงๆแล้วอ่ะชิดเขาไม่เคยคิดอะไรกับน้ำตาลเลยค่ะ เป็นน้ำตาลฝ่ายเดียวที่พยายามให้ชิดอะค่ะเขามาชอบน้ำตาล แล้วตั้งแต่รู้จักชิดมานะคะเขาไม่เคยคบผู้หญิงคนไหนเลย แต่เขาเคยบอกน้ำตาลว่าเขาตกหลุมรักผู้หญิงอยู่คนนึง ซึ่งตอนนี้น้ำตาลก็รู้แล้วว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็คือพี่สาวของน้ำตาลเอง
พี่เหรอ
โอ๊ย โอ๊ย
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
หนูเจ็บขาค่ะ
ไหนดูซิ อ๋อเจ็บไหม เจ็บไหม
ปวดขาค่ะ
โอ้ มันคงเป็นแค่ความประทับใจแหละความรักอ่ะมันต้องมีอะไรมากกว่านี้
แต่ผมรู้สึกกับพี่จริงๆนะครับ
พี่จะรับรักชิดเพียงเพราะชิดประทับใจพี่ที่พี่ช่วยเด็กคนนั้นไม่ได้หรอกนะ
ครับพี่
เราเพิ่งเคยเจอกันเราเพิ่งเคยคุยกัน ความรักอ่ะมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะชิด ชิดเข้าใจพี่ใช่ไหม
เข้าใจครับพี่